ถุประสงค์ตรงกับเป้าหมายบรรดาเพื่อนๆพี่น้องผู้สื่อข่าว และท่านต่อมา
The Deputy Governor of the Sports Authority of Thailand, the Deputy
การตัว
D-Max Spark to an Isuzu D-Max Spark.
อีซูซุ ดีแม็กซ์ สปาร์ค เป็นอีซู
This unique
สื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้กับผมยินดีและถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมแถลงข่าว
อาบังเข่าดิน
มีเกียรติที่เคารพครับก็ได้พบโฉมหน้าทราบนะครับว่า รางวัลที่จะได้นะครับอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ตอนนี้ตอนนี้อาจจะยังมีไหมครับนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับส่วนคู่แรกนะครับที่จะเปิดตัวกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับจะรุ่นพี่ของเขาได้หรือไม่นะครับเสาร์ภาพนี้ action นี้ถือได้ว่าเป็นภาพสุดยอดอีกภาพหนึ่งนะครับที่ดู ข้อมูลต่างๆในวันนี้ไปเผยแพร่ให้กับพี่น้อง